พระอรหันต์นั้น ผู้ที่จะเป็นพระอรหันต์ ต้องได้นิพพานด้วย นิพพานในทางพระพุทธศาสนามีสองอย่าง คือหนึ่ง สอุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลส ยังมีเบญจขันธ์เหลือ คือยังมีชีวิตอยู่ ประการที่สอง ดับกิเลส ไม่มีเบญจขันธ์เหลือ คือดับกิเลสด้วย ดับสังขารร่างกายด้วย สองอย่างนี้เรียกว่า เป็นพระอรหันต์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงมีพระวินัยห้าม ไม่ให้พระอวดอ้างตัวเอง ถ้ามีการอวดอ้าง เรียกว่าอวดอุตริมนุษยธรรม ให้ถือว่าขาดจากความเป็นสมณะเป็นพระ มีพระวินัยบัญญัติมา ค่อนข้างที่จะ หนัก สำหรับในเรื่องของการอวดอ้าง สรรพคุณของตัวเอง ถึงแม้เป็นพระอรหันต์จริงๆ ถ้าท่านเป็นพระอรหันต์จริงๆ แม้อาบัติเล็กๆน้อยๆ ท่านก็ไม่ให้ผิด เนื่องจากว่าท่านเป็นพระอรหันต์จริงๆ แต่เมื่อท่านไม่ใช่พระอรหันต์ ก็ผิดอยู่ตลอด ลักษณะของพระอรหันต์ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ พ่อแม่ เลี้ยงลูกฉันใด รักลูกเป็นห่วงลูกฉันใด ลักษณะคุณของพระอรหันต์ก็เช่นเดียวกัน แต่พ่อแม่นั้นรักเฉพาะลูก ให้ลูกเกิดมาและเลี้ยงดูโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น นี่คือความรักความเมตตาของพ่อแม่ที่มี แด่ลูก ลักษณะของพระอรหันต์เช่นเดียวกัน ลักษณะของพระพุทธเจ้า ลักษณะของพระอริยสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระอัญญาโกณฑัญญะ หรือพระอรหันต์ ในสมัยครั้งพุทธกาล จริยวัตรหรือความประพฤติของพระอรหันต์นั้น นะ ลักษณะ ของพระอรหันต์สังเกตเปรียบเทียบได้ง่ายๆ พ่อแม่รักลูกฉันใดก็ฉันนั้น แต่พระอรหันต์นั้นรักทุกคน เหมือนพ่อแม่รักลูกฉันนั้นเช่นเดียวกัน คือ นะความเป็นพระอรหันต์นั้น ไม่ได้เลือกที่รักมากที่ชัง เห็นทุกคนเท่าเทียมกันหมด มีจิตเมตตาเผื่อแผ่เท่าเทียมกันหมด นะไม่มีขีดจำกัดว่า นะคนนั้นคนนี้ พระอรหันต์นั้น เห็นทุกคน เหมือนกันหมด คือรักเท่ากัน เหมือนพ่อแม่รักลูกฉันใด พระอรหันต์ก็รักทุกคนฉันนั้น ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของพระ อรหันต์ ฉะนั้น ญาติโยมจะรู้ได้อย่างไรว่า พระรูปไหนเป็นพระอรหันต์หรือไม่ พระอรหันต์นั้นไม่มีใครบอกได้ว่าพระรูปไหนเป็นพระอรหันต์ เนื่องจากว่า พระอรหันต์นี้ท่านหมดกิเลสแล้ว ท่านไม่มีความโลภความโกรธความหลง ไม่อยากดีไม่อยากเด่นไม่อยากดัง คือท่านไม่รู้จะ ทำไปเพื่ออะไร การที่จะ ให้ได้ลาภสักการะมา ด้วยการโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์ สื่อต่างๆแอบอ้างว่า โดยลูกศิษย์แอบอ้างว่านะครูบาอาจารย์คนนั้นเป็นพระอรหันต์ คนนี้เป็นพระอรหันต์ แล้วรู้ได้อย่างไร ในเมื่อตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แล้วจะไปอุปโลกใครขึ้นมาเป็นพระอรหันต์ได้อย่างไร เพราะว่าความเป็นพระอรหันต์นั้น คนที่จะรู้ว่า คนไหนพระรูปไหนเณรรูปไหนโยมคนไหนเป็นพระอรหันต์ที่หมดกิเลสแล้ว คนที่จะรู้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นได้เป็นพระอรหันต์ด้วย ถึงจะรู้ ถ้าเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เราไปอุปโลกคนนั้นคนนี้เป็นพระอรหันต์ เมื่อเราเห็นที่ไหน ให้พึงเข้าใจว่า นั่นแหละ เป็นบุคคลลวงโลก หลอกลวงต้มตุ๋น หลอกลวงชาวบ้าน เพื่อให้ได้ลาภสักการะเพื่อให้ได้ความศรัทธาเพื่อให้คนเชื่อถือ เพื่อเงินทองจะได้หลั่งไหลมา ยิ่งถ้าเป็นการวางแผนของพระรูปนั้นด้วยแล้ว นั่นแหละคือโลภไม่มีจัก เพียงพอ แทนที่จะเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าเป็นพระ ที่ยังมีกิเลสพร้อมทุกอย่างมีทั้งความโลภ มีทั้งความโกรธมีทั้งความหลงรวมกัน ในตัวบุคคลในองค์นั้นหมดเลย อย่างนี้นะเป็นต้นเพราะฉะนั้น ก็ให้ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเราจะดูพระอรหันต์นั้น ให้ดูจากการปฏิบัติตัว ว่าท่านละความโลภความโกรธความหลงสิ้นเชิงหรือเปล่า เสร็จแล้วท่านมีจิตเมตตาเผื่อแผ่ ประดังพ่อแม่เผื่อแผ่แก่ลูกฉันใดพระอรหันต์เผื่อแผ่กับทุกคน ฉันนั้น ขอเจริญพร